คลิปนี้จะรวมเทคนิคปิดการขายที่คุณจำเป็นต้องใช้ครับ ข้อที่1ฮะคือเทคนิคแพงเพราะมันพรีเมียมและเหมาะสมกับพี่ครับ เทคนิคนี้เรียกว่า ego close ก็คือปิดการขายโดยใช้ ego ถูกแล้วครับที่ราคามันแพงครับ เพราะว่าของมันพรีเมียม แต่ว่างานนี้เป็นงานสำคัญเป็นงานที่เป็นหน้าตาของพี่จริง ๆ แบบนี้เหมาะที่สุดแล้วผมไม่อยากให้คุณพี่ดูไม่ดีในสายตาคนอื่น นี่คือการผูกสิ่งนี้เข้าไปกับอีโก้ของเขาครับ ถูกต้องครับราคามันสูงครับ เพราะว่าโรงงานของคุณพี่เนี่ยเป็นโรงงานที่เกรดมาตรฐานครับนั้นผมไม่อยากให้คุณพี่ดูไม่ดีในสายตาคนอื่น เห็นไหมผูกอีโก้เข้าไว้กับการที่ให้เขาคิดว่าสินค้านี้มันเหมาะสมเขาเพราะว่ามันแพงครับ เทคนิคที่2เทคนิคที่เรียกว่า feel felt found ครับไม่ว่าเขาจะปฏิเสธอะไรมาก็แล้วแต่นะเราอย่าไปทึ่งไปเถียงเขาเราก็บอกว่าอ๋อไม่แปลกหรอกครับเพราะว่ามีลูกค้าคนอื่นนะฮะลูกค้าประจำเนี่ยของผมเนี่ยนะครับตอนแรกก็มองว่ามันแพงเหมือนกัน ตอนแรกเขาก็มองว่ามันใหญ่เหมือนกันตอนแรกเขามองว่ามันอาจจะใช้ไม่ได้เหมือนกัน ตอนแรกเขามองอาจจะไม่ดีเหมือนกัน แต่ว่าพอใช้ไปแล้วปรากฏว่าเขาใช้แล้วชอบเขาใช้แล้วรู้สึกว่ามันไม่แพงเขาใช้แล้วเอ้ยคุณภาพมันก็ดีนะสุดท้ายกลายมาเป็นลูกค้าประจำของผมครับเห็นไหมใช้เทคนิคคือ feel felt found ครับเทคนิคที่3คือเทคนิค cost กับ price ครับแตกต่างกันยังไงสองคำนี้ cost แปลว่าต้นทุน price แปลว่าราคา คือบางทีลูกค้าเปรียบเทียบแค่ราคาเฉยเฮ้ยอันนี้แพงกว่านี่ถูกกว่า คุณต้องอยากทำให้ลูกค้าเนี่ยมองถึงเรื่อง cost หรือ total cost ทั้งหมดครับนั่นคือของที่อาจจะดูเหมือนแพงกว่าตอนแรก สมมุติเราแพงกว่านะฮะแต่ใช้ไปแล้วจะถูกกว่าอีกอันหนึ่งก็ได้ เช่นนะครับ ของที่แพงกว่านะฮะแต่ว่าใช้ไปแล้วมันไม่ค่อยเสียขณะที่ของที่ถูกกว่าใช้แล้วเดี๋ยวก็ซ่อมเดี๋ยวก็ service เดี๋ยวก็ซ่อมเดี๋ยวก็เปลี่ยนอะไร อายุการใช้งานต่ำกว่า นี่คือคุณมองเปรียบเทียบด้วยเห็นว่าอย่ามองแค่ที่ตัว price คุณต้องมองในส่วนของ cost ด้วยครับ ข้อที่4ครับคือ ถามคำถามลูกค้าไปเลยครับ ถ้าลูกค้าไม่ซื้อตอนนี้ แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นลูกค้าจะแก้ยังไง คือคนส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่าการซื้อครั้งนี้มันคือการที่เขาต้องเสียเงิน แต่เขาไม่คิดเลยว่าสิ่งที่เขาอยู่ปัจจุบัน สิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบันเขาก็เสียเหมือนกันครับ อย่างพอเวลาผมไปขายซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์ผมมันสามารถลดของเสียในกระบวนการการผลิตได้ เขาผลิตมาเป็นของที่มันหลุดสเปค ผมสามารถลดปริมาณของหลุดสเปคลงได้ แต่ของซอฟต์แวร์ผมในราคาหลักแสน ลูกค้าบอกโอ้ซอฟต์แวร์อะไรราคาหลักแสน ซอฟต์แวร์คนไทยเขียนราคาหลักแสนเราบอกใช่ครับ แต่ถ้าคุณพี่ไม่ใช้เนี่ยนะฮะในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละเดือนเนี่ยคุณพี่มีของที่ผลิตเสียออกมาเนี่ยเป็น10 10ล้านเลยนะครับนี่ไงแล้วคุณพี่จะจัดการตรงนี้ยังไงทำให้เขาคิดกลับไปว่าถ้าเขาไม่ใช้นะฮะมันทำให้ของเสียเขาเนี่ยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ต่อมาให้ที่5ครับคือ สมมุติว่าลูกค้าบอกว่าของเราเนี่ยแพงกว่า แล้วถามลูกค้าเลยครับว่า สมมติของราคาเท่ากัน ถ้าสมมุตินะว่าผมลดได้เท่ากับเจ้าเขาเนี่ย คุณลูกค้าจะซื้อใครอ๋อซื้อคุณแบงค์ไงครับ เพราะอะไรคุณลูกค้าอ๋อเพราะคุณแบงค์มีชื่อเสียงมากกว่า คุณแบงค์ดูน่าเชื่อถือมากกว่า เพราะว่าของคุณแบงค์เนี่ยดูแล้วน่าจะไว้ใจได้มี service มากกว่า นั่นแหละครับ คือเหตุผลที่ของผมถึงแพงกว่าครับอ้าวแล้วถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าถ้าของเท่ากันก็ยังไปซื้อเจ้าอื่นล่ะ เรื่องไงคุณจะลดราคาทำไมล่ะ ถ้าขนาดลดเท่ากันก็ยังไม่ซื้อคุณเลยแปลว่าอาจจะมีจุดบางอย่างที่คุณยังตอบโจทย์เขาไม่ได้ครับ ต่อมาเทคนิคที่6ครับเทคนิคนี้เรียกว่า ABC ABC คืออะไรครับ คือการวาง choice ให้ลูกค้าเลือกนะฮะมันมีการวาง choice 2อย่าง การวาง choice แบบแรกคือการวาง choice แบบ เอาสิ่งที่ลูกค้าเหมาะสมที่สุดเอาไว้ก่อนนะครับ คือเนี่ยรุ่นนี้เหมาะสมที่สุดละ แต่ว่ามันมีรุ่นที่มันถูกกว่านี้ด้วยนะฮะถ้าเกิดคุณพี่ไม่ต้องการฟังก์ชันนี้มันมีรุ่นที่ drop ลงไปมากกว่านี้ แล้วคุณพี่สามารถจะ save เงินลงไปได้ และในขณะเดียวกันถ้าคุณพี่ต้องการฟังก์ชันที่มันมากกว่านี้ แล้วก็มีรุ่นตัวท็อปที่มันมากกว่านี้ด้วย ซึ่งเราเสนอพร้อมกันไปเลยครับ เราให้ option ลูกค้าไปเลย มันช่วยยังไงครับ มันช่วยครับ เพราะถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามคุณไม่เสนอ option ไปตั้งแต่ตอนแรกนะ ลูกค้าบอกหุ้ยมันแพงไป แล้วคุณไปเสนอ option ถูกมาทีหลังเนี่ยเขาจะมองทันทีนะว่าคุณเนี่ยจะพยายามปิดการขายเขา แต่ถ้าเกิดคุณเสนอ option ถูกไปตั้งแต่ครั้งที่คุณเสนอ option แรกนะครับเขาจะมองว่าคุณเนี่ยแคร์เขา คุณอยากช่วยเขาประหยัด คุณเห็นไหมทำแบบเดียวกันนะ แต่ทำก่อนกับทำหลังนี่คนละความหมายนะ ดังนั้นเนี่ยระวังสิ่งนี้ให้ดีครับ กับอีกเทคนิคหนึ่งเขาใช้วิธีการ inverse เรื่องนี้นะฮะหรือว่าพลิกกลับ คือเอา option ที่คุณต้องการนำเสนอเนี่ยเอาไว้ท้ายที่สุด สมมติว่าคุณจะพาคนไปเนี่ยดูหมู่บ้านจัดสรร ใช่ไหมคุณจะพาคนไปดูหมู่บ้านจัดสรรคุณอาจจะบอกว่าเนี่ย เขามีงบสมมุติมีงบ 5 ล้านบาทนะฮะแต่ว่า อยากได้บ้านสเปคนี้สเปคนี้สเปคนี้บ้านหลังแรกที่คุณพาไปดูคือบ้านที่สวยมาก the best มากแต่ราคาเกินงบ ลูกค้าโอ้โหสวยว่ะสวยสวยแต่ราคาเกินงบไปเยอะเลยนะครับน่าจะไม่ไหวไม่เป็นไรครับคุณลูกค้าครับเดี๋ยวพาไปดูหลังที่ 2 รับรองอยู่ในงบครับ ปรากฏไปดูหลัง 2 อยู่ในงบจริงครับแต่สภาพดูไม่ได้เลยด้านหน้าก็สกปรกบ้านโทรมบ้านเก่า นะครับใช้วิธีแบบที่ 2 สุดท้ายลูกค้าจะโอ้ ไอ้นี่ก็แพงไปไอ้นี่มันก็ราคาถูกแต่ว่าราคามันก็ไม่ไหวเลย แล้วคุณพาไปดูหลังที่ 3 หลังที่3เนี่ยอาจจะคุณภาพจะ drop กว่าหลังแรกหน่อยแต่ราคาอยู่ในงบหรือปีนงบมานิดนึงลูกค้าตัวหลังเนี่ยน่าจะสู้ไหวนะเห็นไหมดังนั้นลูกค้าจะเริ่มรู้สึกแล้วเพราะอะไรครับเพราะ price หรือราคาต่างๆเนี่ยมันคือเรื่องของการเปรียบเทียบเสมอครับคุณต้องหา choice ให้เขาเปรียบเทียบ และลูกค้าจะรู้สึกว่าได้ของที่คุ้ม ลูกค้าไม่ได้ต้องการของถูกนะ ลูกค้าต้องการของที่คุ้มครับ เทคนิคที่ 7 คือเทคนิคการตัดบางส่วนออก คุณเปิดให้กับลูกค้าดูเลยครับ สมมติลูกค้าบอกแพงไม่เป็นไรครับ ลูกค้าเอา option ไหนออกครับ เดี๋ยวผมลดราคาให้ครับ สมมติของคุณมันสามารถที่จะทำ option ให้ลูกค้าตัดได้ และส่วนใหญ่ลูกค้าจะไม่ยอมลดนะ เพราะการลดคือการที่เขาต้องเสียอะไรบางอย่าง ลูกค้าจะไม่อยากเสียด้วย psychology จิตวิทยาลึกๆเนี่ยลูกค้าไม่อยากเสียอะไรไปครับ จะทำให้ลูกค้า accept และยอมรับครับ เทคนิคที่ 8 ครับ คุณอาจจะบอกกับลูกค้านะฮะบอกว่าที่ผม present มานะฮะที่ผมบอกไปเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงคะแนน1ถึง10เนี่ยนะครับคุณลูกค้าคิดว่าได้สักกี่คะแนนครับ นี่คือวิธี0ถึง10ก็อาจจะได้สัก 7 คะแนน 8 คะแนนเหรอครับงั้นช่วยบอกมาหน่อยนะครับว่าไอ้3คะแนนที่หายไปเนี่ยอะไรที่ยังไม่ตอบโจทย์เนี่ยนี่คือการหาจุดที่ว่าอะไรที่ยังไม่ตอบโจทย์แล้วคุณไปตอบโจทย์ลูกค้าตรงนั้น ไป crack สิ่งที่เรายังไม่ได้ crack ครับนี่คือการจี้ไปที่จุดเลยครับ และเทคนิคที่ 9 ครับที่ผมจะบอกเลยคือเทคนิคขอถามตรงๆครับ คุณลูกค้าครับ สมมติลูกค้าเริ่มจะปฏิเสธใช่ไหมคุณลูกค้าครับ ผมรู้ว่าเคสนี้ปิดการขายกับลูกค้าไม่ได้แต่ถามเป็นความรู้หน่อยฮะ ผมปิดการขายตรงไหนพลาดเผื่อผมจะได้เอาไปใช้ปรับปรุงครับขอร้องเลยครับ ลูกค้าบอกอ๋อจริงๆก็ทุกอย่างก็ดีหมดนะ แต่ว่าพี่ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเรื่องของการ maintenance นะถ้าของพี่เสียเนี่ย แบรนด์ของน้องก็แบรนด์ใหม่แล้วมันก็จะ พี่จะไปซ่อมที่ไหนล่ะเห็นไหมนี่คือคุณแคกแล้วว่าจุดนี้จุดหายอย่างนั้นไม่เป็นไรครับเอางี้ผมไม่ได้ปิดการขายนะเพียงแต่ว่าผมขออนุญาตเรียนแจ้งเรื่องนี้เพื่อให้เราเข้าใจตรงกันคุณหยิบประเด็นที่เขายังคาใจเอาขึ้นพลิกกลับมาใหม่ แล้วเอากลับมาพูดคุยอีกรอบหนึ่งครับดังนั้นจงใช้ 9 เทคนิคนี้ครับและคุณจะสามารถปิดการขายได้มากขึ้น อย่าลืมแชร์ให้ตัวคุณเองหรือแท็กเพื่อน นะฮะที่น่าจะได้ประโยชน์กับเรื่องนี้แท็กแฟนที่น่าจะได้ประโยชน์กับเรื่องนี้ หรือมีใครรอบตัวคุณที่ขายของอยู่แท็กเขามาเลยครับเขาจะได้เอาวิดีโอนี้ไปใช้ประโยชน์ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นถือเป็นการทำบุญด้วยนะครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับผมยังมีกว่า 1,200 คลิปวิดีโอเรื่องของการบทเรียนการปิดการขายอยู่ใน YouTube Channel Coach Bank Supakit คุณสามารถไปดูได้เลยฟรีนะฮะฟรี 100% นะครับใน YouTube Channel Coach Bank Supakit หรือคุณต้องการให้เจ้าที่ของผมเนี่ยส่งไลน์ไปเตือนคุณทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ตอน 7:30 นนะครับเพื่อให้คุณไม่พลาดสักบทเรียนคุณสามารถติดตามที่ @Bank Supakit ได้เลยครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ